บางครั้งอะนะคะ เราไม่จำเป็นต้องหาคำตอบให้กับชีวิตของเราทุกเรื่องก็ได้ เพราะบางเรื่องอะ เราไม่จำเป็นต้องรู้คำตอบก็ได้ แต่ถ้าวันนี้เรารักชีวิตของเราที่มีแค่หนึ่งเดียว เวลาชีวิตของเราที่มีจำกัด เราต้องรู้ว่าวันนี้เราควรทำอะไร บางอย่างที่ต้องปล่อยผ่าน เราก็ต้องปล่อยผ่าน บางคนที่ต้องปล่อยมือเราก็ต้องปล่อยมือ เพราะชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียว หรือว่าชีวิตที่มีหนึ่งเดียวของเราอะ มันมีคุณค่ามากนะ อย่าปล่อยให้ใครมาทำลาย อย่าปล่อยให้ใครมาสร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เพราะนอกจากมันจะบั่นทอนความสุขที่เรามีอยู่แค่น้อยนิด ก่อนที่เราจะหลับตาลาโลก เราก็จะต้องดูแลหัวใจของเราด้วย ดูแลชีวิตของเราเองให้ดี อย่าอนุญาตให้ใครก็ตาม ที่เขาเข้ามา แล้วทำให้ใจของเราไม่เป็นสุข ทำให้เราไม่สามารถที่จะไปต่อได้อย่างสร้างสรรค์ และทำให้ทุกๆวันของเราอะต้องระแวง ระแวดระวัง แล้วต้องนั่งอยู่ในที่ที่มันจะต้องระแวงตลอดเวลา วันนี้นะคะ ชีวิตของเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครนะ มันอยู่ที่ว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะกลับมาดูแลชีวิตของเราให้ดีที่สุด เพราะชีวิตเรามีหนึ่งเดียว ดูแลตัวเองบ้างนะคะ